โอ้นี่ครับทุเรียนร้านเฮียรักครับ ทุกคน
ดูดีจะไปหนาพวกคุณ เอาสูงแซ่บ
เขาเปิดขายกันแล้วนะครับตอนนี้นะนี่ โอ้ดูความสีความจัดจ้าน
พอดีปะ หรือว่าเจ้าแข็งกว่านี้อีก
ได้
เอาจังหน่วยลูกพี่สอง
สักสาม
สามหน่วย
สัก3หน่วยเลยนะ
โอเคเรื่องนี้จัดไป happy รักทุกคน
happy ทุกคน
ลูกนี้เป็นไหน
ได้แล้วครับไอ้มา ลูกไหนที่มารวด โอ้ขักเลยนะเนี่ย
อ๋อบ่ายโมงครึ่งเหรอคะตอนนี้ทุเรียนเต็มหน้าร้านเลยค่ะ
เปลือกบางเถอะ
เออ
เอามาเปลือกบางๆนี่
จ้า
โอ้ยทรงสวยมากเลยนะโอ้ทรงสวยมากครับลูกนี้นะ
จ้า จ้า
นี
ข้าวกี่ลูกจ๊ะ
่ ความเหลือง
สามลูกเนื้อหนึ่ง
ว้าว ทีมงานเก่าๆนะครับลูกค้าเดิมๆก็ยังคงมากันต่อเนื่องนะ
3 โล 2 3 โล 2 อีกลูกนึง
ยังคงมาอุดหนุนกันเหมือนเดิมนี่
เดี๋ยวก่อน 3 โล 2กับ3 โล
เนื้อไก่ฉีกสองลูกกินพรุ่งนี้หนึ่งลูกใช่ไหม
เจ้าเดียว3ลูกเลยครับนี่
ดูเลยฟ้า มากกว่า
วันนี้สองลูก แล้วก็กินพรุ่งนี้ลูก
ครับวันนี้กิโลละ280 บาทนะ
โอ้ยจะอยู่กับตรงพัดลม
เอาไซส์ไหนครับพี่
โอ้จะอยู่พัดลม
ได้จ้ะนั่งลงตรงพัดลมก่อน
เห็นพอล้มเรียนไปได้เดี๋ยว
เป็นแสดงว่าเป็นเนื้อไก่ฉีกสามลูกนะคะชิมวันนี้สองพรุ่งนี้
โอ้โห สี
เดี๋ยวแข็งไปเอาดูพี่เอาดูไหม ลูกที่3
นี่
2 โล 9
2 โล 9ครับลูกนี้ ครับ
เลย เอ้า
เอ้า
เอ้าสวัสดีครับโอ้
เนี่ยครับ
เป็นไงล่ะ
โอ้โหดูลูกนี้ครับดูลูกนี้ครับ
เนี่ยครับผม รัก
ครับโอ้ครับวิตามินซี
โอ้มีส่งสวยเหรอส่งสวย
วิตามินซีและตัวบาซิลัส
โอ้
น้ำครับ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูครับ ภูใหญ่ครับภูใหญ่ โอ้โห นี่ครับ
มันน่าจะได้ว่า
ปุ๊บ โอ
ไม่ได้เท่านี้เท่ป่ะ
้
โอ้โหสวยครับเอาเลย
โอ้โห
ไป
อย่างกระทองคำแท่งนะ
สวัสดีครับเฮีย
เฮียมาแล้ว
แม่ผู้บอก
แมน
นั่นเฮียผมเก็บไว้ให้แล้ว2 ลูก
เดี๋ยวให้แฟนดูเลย
จ้าจ้าจ้า
รอสักครู่นะคะ
ครับ ไม่ได้ใช้เลย
โอ้โห
ฝากวางเลยนะ ตอนนี้หัวมันหา ไม่ได้
เปลือกบางมาก
เด็ดไปหนึ่งลูก สามลูกสามลูก
ช้าได้ไปเที่ยว
โอ้ยดู โอ้ยไม่เท่าไหร่
พวกลูกล้าบ่ค่อยได้มาบ่
ลายดำอ่ะ
นี่อยู่ด้วย
นี่อยู่เลยครับ
นี่เยอะ
แต่บอกมาไหล
อยู่ข้างล่าง
นี่เดี๋ยวครับ
ลาดำครบนะคะ
สะพานนี่ อ๋อครับผม
เอาอีกก็ได้ตัวไอ้
โอ้ยดูภูใหญ่ครับ
เอาแล้วค่อยมาสิ
โอ้โห บาทละ40,000หรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ใช่ใช่ไหมหรือว่าทองคำนะ
นะ อ๋อ
โอ้โหอย่างกับเป็นแท่งเลยนะดู
ดูนี่ห้ามนิดนึงเด้อห้ามนิดนึง
ผมไว้กินมื้อนึง
เผื่อคนกินห้าม
ในกล้องนี้พ่อค้าอย่างหล่อเลยนะ แหม
กล้องดีกล้องดี
ฟองน้ำ
ดู ทุเรียนสวยด้วยครับนี่
เอาละดำน้อยๆจังน้อยบ่ไอ้
สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมสามคน
ลองมือ
ที่
เออข้างล่าง
ร้านเฮียรักเอรับร้านทุเรียนหมอนทองนะครับ
โอ้
ที่รามคำแหง 166นะครับ
อันนี้ระยองใช่ไหมครับเฮียรัก
ใช่ครับเนี่ย
อ๋อ
ขออนุญาต
นี่ครับ หมอนทองระยองคัดเกรดเหมือนเดิมครับร้านเฮียรักนะ
อัปเดต การปักหมุดไว้แน่ครับผม
นี่
กับร้าน ทุเรียนหมอนทองนะครับ
โอ้โหดูครับ ขวัญใจ FC เลยนะนี่
สวัสดี
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับนี่
เสาร์ครับวันเสาร์ ทุกคนครับ เสาร์ที่ 27นะครับ
ดูครับ
วันเสาร์ทั้งวันเลยวันนี้ ลูกค้าเข้ารัวๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
เขียนนั่นแหละนะป้า เขียนข่าว